สวัสดีครับ ผมหมอจอมนะครับ แพทย์จีนปวีนวัชร์ ปันสุขสวัสดิ์ฝังเข็มสามารถรักษาได้ครอบคลุมเลยนะครับ ตั้งแต่อาการปวดต่างๆ จนถึงโรคทั่วไปนะครับ กลไกของการฝังเข็มรักษาก็คือกระตุ้นให้ร่างกายรักษาตนเอง เวลาเราจิ้มเข็มเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ย ร่างกายจะเข้าใจว่าเข็มที่เข้าไปเนี่ยมันคือเชื้อโรคตัวหนึ่ง การที่เข้าใจผิดว่าเป็นเชื้อโรคตัวหนึ่ง มันเกิดภาวะที่ร่างกายหลั่งสารออกมา การรักษาโรคต่างๆของในศาสตร์แพทย์แผนจีน เขาจะรักษาแบบองค์รวม การตรวจวินิจฉัยของโรคของแผนจีนเนี่ย เราจะมองระบบภายในไปก่อน เราจะมีการวางแผนดีไซน์การรักษาว่าสาเหตุของการเกิดโรคเกิดจากอวัยวะภายในตรงไหนที่มีปัญหา จากการวางแผนรักษาไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มหรือการใช้ยาต่างๆในการปรับสมดุลร่างกาย การฝังเข็มนะครับ ครั้งหนึ่งจะใช้เวลาประมาณสัก 30 นาที เนื่องจากว่าการฝังเข็มเนี่ยจะเน้นกระตุ้นการไหลเวียนของลมปราณในร่างกาย ซึ่งการไหลเวียนลมปราณในร่างกายเนี่ยจะใช้เวลาไหลเวียนครบ1รอบในร่างกายของเราใช้เวลาทั้งหมด 28 นาที ดังนั้นจึงฝังเข็มทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีในตอน1รอบ หลังจากการฝังเข็มนะครับ ควรพักผ่อนอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อไม่ให้อ่อนเพลียจนเกินไปนะครับ เราถึงแนะนำให้คนไข้มารักษากับเราอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง หรือวันเว้นวันก่อนในช่วงแรกครับ หากท่านใดอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ อยากรักษาแบบแพทย์ทางเลือก สามารถปรึกษากับคลินิกของเราได้นะครับ
KAYA Alternative Clinic ดูแลครบจบที่เดียว